สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรานะครับ หลายครั้งเนี่ยเราเชื่อว่าการเป็นคนดี คือทำให้คนอื่นมีความสุข มันคือสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ว่าบางทีความดีของเราเนี่ยอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้เช่นกันครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลที่มีชื่อว่า people pleaser หรือว่าคนที่พยายามทำให้คนอื่นเนี่ยพอใจอยู่ตลอดเวลาครับ คุณเป็น people pleaser หรือเปล่า ลองถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ดูนะครับ คุณเนี่ยรู้สึกผิดหรือว่าไม่สบายใจเมื่อต้องปฏิเสธคนอื่นครับ คุณจะพยายามทำให้คนอื่นพอใจ แม้ว่าตัวคุณเนี่ยจะเหนื่อยมากครับ และสุดท้ายนะครับ คุณเนี่ยจะเอาความต้องการของคนอื่นมาก่อนตัวเองอยู่เสมอ การเป็นคนที่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ปัญหาคือถ้าคุณพยายามมากจนเกินไป จนทำให้คุณเนี่ยต้องเสียสละสิ่งสำคัญ หรือทำให้คุณเจ็บปวดนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ความดีที่ถูกต้องอีกต่อไปครับ สัญญาณที่บอกว่าคุณเนี่ยกำลังถูกเอาเปรียบนะครับ 1. เขาจะทำให้คุณรู้สึกผิดนะครับ เมื่อคุณปฏิเสธเขา 2. ครับ เขาเนี่ยจะคาดหวังให้คุณเนี่ยช่วยเหลือเขาโดยอัตโนมัติครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนในการทำความดีกันดีกว่าครับ 1. นะครับ การพูดว่าไม่อย่างมั่นใจครับ การปฏิเสธมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอกครับ 2. ครับ การที่เราเนี่ยตั้งขีดจำกัดของตัวเองครับ ถามตัวเองก่อนครับว่าพร้อมหรือเปล่าที่จะช่วยคนอื่นครับ 3. ครับ ฟังเสียงตัวเองให้มากขึ้นครับ 4. ครับ การสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลครับ หากว่าเขารักเราจริงนะครับ เขาจะไม่บีบบังคับให้เราเนี่ยทำอะไรที่เกินตัวครับ สรุปแล้วความดีเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับ แต่การที่เราเนี่ยทำความดีโดยไม่คำนึงถึงขอบเขตของตัวเอง อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องเจ็บปวดโดยไม่จำเป็นครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆในการดูแลตัวเองนะครับ และกล้าที่จะปกป้องขอบเขตของตัวเองให้มากขึ้นครับ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ของเรามาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ